ความคิดดีบ้างไม่ดีบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ก็สลับกันไปเรื่อยๆนี่ นี่เราก็ สังเกต วิปัสสนาเป็นหลักของการสังเกต อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายนอกภายในให้สังเกตโดยที่ไม่ต้องไป ตัดสินว่า มันดีหรือไม่ดี สังเกตไปเรื่อยๆ ดีก็รับรู้ตามที่มันดี ไม่ดีก็รับรู้ตามที่มันไม่ดีไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตของเราไป เรียกว่า ไปเห็น ความจริง ด้วยตัวของมันเอง ว่าในโลก ของ ผัสสะหรือการกระทบเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างดีไม่ดีดีไม่ดีสลับกันไปพอจิตเราก็เห็นความจริงอย่างนี้แล้วจิตของเราก็จะไม่ยึดถือว่าได้รู้จักธรรมชาติว่ามันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างอื่น ดีบ้างชั่วบ้าง สบายบ้างไม่สบายบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างสงบบ้างไม่สงบบ้าง คิดบ้างไม่คิดบ้างมันก็จะเห็นการสลับ แค่สองขั้วอยู่แค่นี้ จิตของเรา ถ้าหากว่าเราไม่ไม่ยอมรับ หรือไม่เห็นความจริงอันนี้มันก็จะคิดไปตามอาการ พอคิดไปตามอาการดีไม่ดีถูกไม่ถูกสบายไม่สบาย มันก็มีเยอะ มันก็มีเรื่องมากแต่ความจริงมันก็มีสองเรื่องเรื่อง สบายไม่สบาย เรื่องสงบไม่สงบนี่แค่สองเรื่อง แต่พอเราไปคิดเอาแล้วมันก็เลยกลายเป็นมากเรื่อง เรื่องมันเลยเยอะ แล้วก็จิตของเราก็จะวุ่นวายไปตามสิ่งที่มันคิดเนี่ย แต่สิ่งที่มันรู้มันกลับไม่ต้องคิดสิ่งมันรู้มันจบไปแล้วก็รู้ว่าสบายก็คือ สบายรู้ว่าไม่สบายก็คือไม่สบายก็จบ แต่ความคิดมันไม่จบ ไม่สบายควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นสบายควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าเหตุของทุกข์ เป็นสมุทัย แม้ว่าความคิดมันจะพาคิดไป อย่างไรก็ตาม แต่ความจริงมันก็คือ มีแค่สองอย่าง สบายไม่สบาย มีสงบไม่สงบ มีฟุ้งซ่านมีสงบ มีอึดอัดมีปลอดโปร่ง สลับกันไปอย่างนี้แหละนะ แล้วแต่เราจะสมมุติให้มัน แต่ความจริงหลักๆก็คือมาจากความสบายไม่สบายพอใจไม่พอใจแค่นั้น เมื่อเราจับหลักอันนี้ได้ใจของเราก็จะไม่ไปวิ่งวุ่นไปกับ ความคิดเหมือนเราจุดไฟเราก็ใช้ที่ไฟ เราไม่ต้องไปใช้ที่ควันแต่เราก็ปฏิเสธควันไม่ได้ เราก็ไม่ต้องวิ่งตามควัน ควันก็เป็นผลของไฟ ความคิดก็เป็นผลของความรู้ เราจะใช้คือใช้ความรู้คือใช้ไฟ ไม่ได้ใช้ควัน แต่คนเราไม่รู้ความจริงมันกลับไปใช้ควันแทนไฟ แต่ชีวิตจริงเรากลับไปใช้แทนไฟใช้ไฟแทนควัน เราหุงข้าวเราก็จุดควันขึ้นมาไม่ได้ว่าจุดไฟ แต่ก็มันต้องมีควัน เป็นธรรมชาติของมัน ถ้ามีความรู้เราก็ความนึกความคิดมันก็ตามมามีไฟแล้วก็มีควันตามมา ไม่มีไฟมันก็มีไม่มีควัน อันนี้เป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่วิ่งตามควัน แต่เราก็จะใช้ไฟคือใช้ความรู้สึก ที่มันลุกโผล่อยู่ ไอ้ส่วนความคิดมันจะไป แปลไปเปลี่ยนไปปรุงไปแต่งอะไรเป็นเรื่องของมันก็อย่าไปยุ่งกับมันเหมือนไฟ พอออกพอควันมันออกจากไฟแล้วมันจะเป็นควันดำควันขาวควัน ขุ่นควันข้น ควัน เขียวยังไงก็เป็นเรื่องของมันแล้วทีนี้ ไม่ต้องไปตามรู้มันละมันดับมันเองพอหมดกำลังมันก็ดับนะ ความคิดเหมือนกันไม่ต้องไป ยุ่งอะไรกับมันพอมันเกิดแล้วถ้าไปยุ่งกับมันมันก็ดับ แต่ถ้าไปยุ่งกับมันมันก็ แยกย่อยขยายตัวไปเรื่อยๆนะนั่นคือสาเหตุของความทุกข์ความสับสน เพราะนั้นการมาปฏิบัติวิปัสสนาคือมาเห็นแจ้ง ความจริงที่มีอยู่ ไม่ใช่ความจริงที่เราคิดเอานะ ความจริงที่มีอยู่ก็เป็นของคู่อย่างตั้งแต่แรก ของคู่ที่เราทราบนะว่าสบายไม่สบาย มีหนักมีเบา อยู่แค่นั้น มีหนาวมีร้อนมีเย็นมีอุ่น เป็นของคู่ทั้งหมดแต่ว่า มัน แล้วแต่อาการสมมุติ นะ สมมุติให้มันเป็นแต่หลักๆแล้วมันก็คือตัวนั่นแหละ เพราะนั้นเองเราก็จะไปหลงประเด็น นะในเรื่องของอาการ ของขันธ์ห้านี้คือรูปคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายกับใจเนี่ย มันเป็นของอาการของมัน มันก็จะไม่วุ่นวาย นะเฝ้าดูของจริงไปเรื่อยๆแต่โดยที่ไม่ต้องไป เป็นตามที่มัน รู้สึก เช่นเวลาเราเจ็บมาปวดแข้งปวดขามา ถ้าเราเป็นไปตามความที่มันปวดใจแล้วก็ปวดด้วย เมื่อใจเราปวดเราก็จะแสดงหน้านิ้วคิ้วขมวดหน้าบูดหน้าเบี้ยว นะ นี่เขาเรียกว่าเราเข้าไปเป็นอาการที่มันเจ็บ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เป็นก็หมายว่ามันจะเจ็บจะปวดขนาดไหนใจเราก็ยัง เฉย ไม่แสดงอาการว่าเจ็บว่าปวดเพราะว่าเราไม่เข้าไปเสพ เหมือนกับหมอกับพยาหมอกับคนไข้ คนไข้ปวด ร้องโอดโอยแต่หมอก็ไม่ได้ปวดไปด้วย จิตนี่มันจะนะ รู้สึกกับกาย กายนี่มันจะ เจ็บจะปวดจะร้อนจะหนาวขนาดไหนจิตก็ ไม่ได้เข้าไปเป็นด้วย จิตเข้าไปรับรู้เหมือนกับหมอ เข้าไปรับรู้ต่อการอาการของคนป่วยแต่ไม่ได้ไป ป่วยป่วยด้วยเจ็บด้วยกับคนไข้ ใจเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราฝึกฝนดีแล้วเนี่ย มันก็เป็นใจที่ผู้ฉลาดไม่เข้าไปเจ็บไปป่วยกับอาการของกาย แต่กายเนี่ยมันเป็นลักษณะของมันเจ็บป่วยอยู่ตลอดตลอดเวลาด้วยโรค อนิจจังทุกขังอนัตตา โลกของกายมีอยู่แค่นั้น แต่เป็นเรียกโลกสมมุติเป็นร้อยโลกพันโลก มันก็ยังมีแค่สามโลกเท่านั้นโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือโลกสบายไม่สบายนั่นแหละอนิจจังคือสบายทุกขังคือไม่สบาย อนัตตายังไม่แน่ มันยังไม่ปรากฏชัดว่ามันสบายหรือไม่สบาย ก็มีสามโลก โลกสบายโลกไม่สบายโลก ยังไม่แน่ โลกพอใจโลกไม่พอใจโลกยังไม่แน่ โลกชอบโลกไม่ชอบก็โลกยังไม่แน่อยู่แค่สามโลกนะแต่เราเรียกอาการไปต่างๆนานาเท่านั้นเอง นี่เราก็จะไม่หลงประเด็นนะ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วในชีวิตเรามันก็เบาสบาย เพราะมันไม่ต้องแบกภาระเรื่องราว มากมาย ไม่เอาเรื่องเรามาเรื่องเขามาคิดเรื่องเรามานึกเอาเรื่องเขามาปรุงเรื่องเขาเรามาแต่งไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะมัน มันไร้สาระ เหมือนเราวิ่งตามลมวิ่งตามเงาไร้สาระมากมันเด็กนะ แต่เราจุดไฟขึ้นมาเราก็ใช้ไฟจบแล้วก็ดับไฟเสียแค่นั้นเอง เรามีความ จำเป็นขึ้นมาเราก็ใช้ความรู้ จัดการจบแล้วก็เลิก ไม่ต้องไปนั่งคิดว่าจะเอาอะไรต่อไปอีก มันก็ง่ายอย่างนี้แหละ พอเราใช้ความรู้หมายความว่าทำแล้วมันเสร็จความคิดยืดเยื้อ